สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ PONGGY Channel จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูง่ายๆ นั่นก็คือชีสเค้กทุเรียนหน้าไหม้กันครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาชมช่องนี้เป็นครั้งแรก อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกด Subscribe ช่อง PONGGY Channel และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาแนะนำผู้ช่วยของผมในวันนี้กันก่อนครับ นั่นก็คือเครื่องบดสับหั่นซอยสไลด์สารพัดประโยชน์ MAVEL-X รุ่น MV สองแปดเก้า ครับ ซึ่งเจ้าเครื่องนี้จะเป็นผู้ช่วยให้เราเพิ่มความสะดวกสบายในการเตรียมอาหารให้ง่ายมากขึ้นครับ นอกจากนั้นเรายังสามารถนำมาทำขนมหรือเบเกอรี่ชนิดต่างๆได้อีกด้วยครับ เช่นในวันนี้ผมจะนำมาทำชีสเค้กทุเรียนหน้าไหม้ให้เพื่อนๆได้ดูกันครับโดยเราจะเริ่มจากใช้ครีมชีสทั้งหมด สองร้อยยี่สิบห้ากรัม โดยเราจะนำครีมชีสออกมาพักไว้คลายเย็นข้างนอกสักประมาณ ยี่สิบ นาทีครับ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไป สี่สิบ กรัมครับ แล้วตามด้วยไข่ไก่เบอร์สอง หนึ่งฟองครับ เพิ่มความหอมด้วยกลิ่นวานิลา หนึ่งช้อนชาครับ เพื่อนๆจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ครับ แล้วตามด้วยแป้งข้าวโพด ห้ากรัมครับ แล้วเราก็ใส่วิปปิ้งครีมลงไป ห้าสิบ กรัมครับ เพื่อนๆจะเลือกใช้แบบ non dairy หรือแบบ dairy ได้ทั้งหมดเลยครับ สุดท้ายพระเอกของเราเป็นเนื้อทุเรียนหมอนทอง หนึ่งร้อย กรัมครับ พอเราใส่วัตถุดิบลงไปหมดทุกอย่างแล้วให้เพื่อนๆปิดฝาให้เรียบร้อยและกดปั่นได้เลยครับ สำหรับเจ้าเครื่อง MAVEL-X ตัวนี้จะมีความแรงอยู่ที่ สอง ระดับครับ ระดับหนึ่งคือความแรงสูงสุด และระดับสองจะเป็นความแรงปกติครับสำหรับวันนี้ผมจะใช้ความแรงที่ระดับสองครับ ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีก็จะได้เนื้อครีมออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ ให้เพื่อนๆปิดเครื่องและปาดขอบโถหนึ่งรอบครับ เพราะอาจจะมีเศษครีมชีสที่กระเด็นติดขอบโถเป็นก้อนเล็กๆครับผม เราควรจะปาดอย่างน้อยหนึ่งรอบครับ เมื่อเราปาดขอบโถเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เพื่อนๆปิดฝาให้เรียบร้อยแล้วกดปั่นอีกรอบหนึ่งครับ ผมใช้เป็น speed เดิมครับเบอร์สองครับ ใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีครับ หรือให้สังเกตว่าส่วนผสมของเราเนี่ยละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันครับ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ สำหรับใบมีดเพื่อนๆสามารถถอดไปล้างได้สะดวกมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะใช้ไม้พายค่อยๆปาดขอบโถและก้นโถให้ทั่วครับ และคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งครับ สำหรับโถปั่นของเจ้า MAVEL-X ตัวนี้ครับ ผมถือว่ามีขนาดที่ไม่ใหญ่และไม่เล็กจนเกินไปครับ และก็ยังมีความคงทนแข็งแรงอีกด้วยครับตอนนี้ชีสเค้กของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปเตรียมพิมพ์กันเลยดีกว่าครับ ผมจะเลือกใช้เป็นพิมพ์วงกลมขนาดหนึ่งปอนด์และรองด้วยกระดาษไข โดยผมจะตัดกระดาษไขให้ใหญ่กว่าพิมพ์และกดลงไปให้เป็นลักษณะประมาณนี้ครับ แล้วค่อยๆใช้มือกดจัดทรงให้เรียบร้อยครับ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เลยครับ จากนั้นเราก็จะนำเนื้อชีสเค้กทุเรียนมาเทใส่ลงในพิมพ์ครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้เนื้อชีสเค้กของเราละเอียดกว่านี้สามารถนำไปกรองก่อนสักประมาณ หนึ่งถึงสอง รอบได้ครับ แล้วใช้ไม้พายค่อยๆเกลี่ยหน้าเค้กให้เสมอกันครับ หลังจากนั้นผมก็จะใช้ไม้จิ้มฟันวนเนื้อเค้กเพื่อตัดฟองอากาศอีกรอบครับ และก่อนที่เราจะนำเค้กเข้าอบผมจะกระแทกพิมพ์เพื่อตัดฟองอากาศอีกครั้งครับ วันนี้เราจะอบด้วยอุณหภูมิ สองร้อย องศา เปิดไฟบนล่างเปิดพัดลมครับ ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า นาที หลังจากนั้นเราก็จะเปิดไฟบนอย่างเดียวครับ อบต่ออีกประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีให้ได้สีตามที่เราต้องการครับ และตอนนี้ชีสเค้กทุเรียนหน้าไหม้ของเราก็อบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมจะวางพักทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง หลังจากนั้นผมก็จะนำเข้าแช่ตู้เย็นอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงครับ หรือถ้าเพื่อนๆมีเวลาสามารถทิ้งข้ามคืนได้เลยครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนเร่งด่วนก็สามารถแช่ช่องฟรีซใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงครับ พอเราแช่ชีสเค้กในตู้เย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรานำออกจากพิมพ์กันเลยครับ ถ้าชีสเค้กของเราเซ็ตตัวดีก็จะยกออกจากพิมพ์ได้ง่ายๆแบบนี้เลยครับ หลังจากนั้นเราก็จะค่อยๆแกะกระดาษไขออกและนำไปตัดเสิร์ฟได้เลยครับ การที่เราจะตัดชีสเค้กออกมาให้ได้คมสวยงามเทคนิคคือเพื่อนๆจะต้องนำมีดไปลนไฟก่อนที่จะนำมาตัดชีสเค้กทุกครั้งครับ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับชีสเค้กทุเรียนหน้าไหม้ของเราหน้าตาน่ารับประทานไหมครับ และก่อนที่เราจะจัดเสิร์ฟเพื่อนๆสามารถตกแต่งด้วยเนื้อทุเรียนเพื่อเพิ่มความสวยงามครับ ถ้ายังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูได้ครับ และสำหรับสูตรนี้ทำง่ายและอร่อยมากด้วยครับ และถ้าเรามีผู้ช่วยที่ดีอย่างเจ้า MAVEL-X ก็จะทำให้เราเตรียมอาหารและสามารถทำเมนูต่างๆได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ และยังจะช่วยประหยัดเวลาและเบาแรงของเราอีกด้วยครับ และถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ และยังสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลย ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ช่อง PONGGY Channel และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับ และยังสามารถติดตามได้อีกหนึ่งช่องทางที่แฟนเพจ Facebook PONGGY Channel สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ